รุ่นนี้เลิกผลิตแล้วนะคะ อยากได้มีแค่ในมือสองเท่านั้นกับ Volkswagen Beetle คันนี้นะคะ อยากรู้ไปชมกันเลย นี่เลยค่ะ ตาหวานคันนี้เลยนะคะ Volkswagen Beetle เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสาม นะคะ Tsi Coupe นะคะ มาในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ นี้บอกเลย rare item มาก ๆ และไม่มีผลิตแล้วนะคะ กับรถออกศูนย์นะคะ ที เอส แอล นะ ไม่ใช่รถเกจดประกอบนะคะ เรามาชมเจ้าสีเหลืองคันนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ สีเหลืองสีเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนสีนะ คันนี้ได้ไปถูกใจแน่นอน เราเริ่มจากนี่เลยตาหวานของกันเลยนะคะ ไฟยังคงถึงความคลาสสิกของเขานะคะ เป็นดวงกลมโตแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะตัดขอบด้วยโครเมียม แล้วก็จะมีสีดำ piano black นะคะ แทรกอยู่ข้างในบอกเลยว่าความทันสมัยของเขาก็ยังคงอยู่ด้านล่างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวและหมอกด้านล่างนะคะ ส่วนแถบด้านล่างนะคะ เขาก็จะเล่นเป็นสีดำตัดกับสีรถแบบนี้เลยนะคะ ก็คงสไตล์ของความ Beetle ของเขาอยู่นะคะในส่วนของล้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคงความคลาสสิกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ กับแม็กของเขานะคะ Beetle แบบนี้เลยโลโก้เหมือนกันกับด้านหน้านะคะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปีใหม่ที่ว่าคือลูกค้าเดิมนะคะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยถึงจะไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ก็ดูแลมาอย่างดี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อย สีตัวกระจกสีเดียวกันกับสีตัวรถเหลืองพาสเทลสุดๆเลยคันนี้นะคะ ขอบยางไม่ต้องพูดถึงแน่นมากเจ้าของเดิมดูแลดีจอดในร่มตลอดนะคะอ่ะส่วนด้านข้างของเขาตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมที่เขาให้มาเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตัวจับสีเดียวกันกับสีตัวรถ ส่วนตัวกันกระแทกด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองตัดกับโครเมียมนะคะ เพื่อเพิ่มลูกเล่นนะ อันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์เลย นี่เลยไฟท้ายใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเปิดนะคะ เขาจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของเขาสังเกตได้เลยนะคะ ทุกตัวก็จะเปิดเหมือนกันหมด ยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ถือว่าเรียบร้อยมากที่สำคัญหลาย ๆ คนจะว่าจุของได้แบบมันคันเล็กมันจุของได้เยอะหรือเปล่าลูกค้าดูความกว้างของด้านในของเขานะคะ บอกเลยว่าจุของแบบจุใจเลยนะคะคันนี้เล็กแต่ว่าด้านในค่อนข้างที่จะกว้าง ส่วนด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีซับวูเฟอร์นะคะคันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยจะเป็นแบรนด์อะไรนะคะ เดี๋ยวไอไปชี้แจงอีกทีนึงอ่ะเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ เรามาด้านในกันบ้างดีกว่า คือรถเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย เราเริ่มมาตั้งแต่แผงประตูกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเหลืองนะคะ ด้านข้างของเขาเราก็จะมี soft touch เป็นผ้าเนาะแล้วก็จะมีด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเล่นเป็นโครเมียม ส่วนเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นลำโพงกลมๆแบบนี้ ช่องใส่ของเล็กๆนะคะ ด้านข้างเหมือนกันเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ ลูกค้าจะเห็นลำโพง อันนี้คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ รุ่น Fender นะคะ ได้ติดรถมาเดิมๆ ลูกค้าได้ไปบอกเลยเสียงเพราะมาก เรามาดูคอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเน้นเป็นสีดำสลับเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ช่องเปิดเก๊ะนี่แบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งด้านบนทั้งด้านล่างจุของแบบจุใจนะ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเก็บงาน ไม่มีอะไรแตกหักจออันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์นะคะ เป็นแบบทัชสกรีนหรือว่านี่เลยที่อยากจะอวดคือ ซี ดี ของเขาที่บรรจุได้ถึง หก แผ่นเลยนะคะ อันนี้อ่ะส่วนเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในหมวดของแอร์นะคะ ลูกค้าเลือกใช้งานได้เลยนะแอร์นี่หนาวเลยแหละบอกได้เลยนะคะ สมบูรณ์ใช้งานปกติพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย สามก้านแบบนี้ทรงสปอร์ตนะคะ พวงมาลัย multifunction กับไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่ารถปี สิบสาม ไมล์ สี่หมื่น โล รับประกันเลขไมล์แท้ รับประกันตัวรถ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดี เดิมๆจากศูนย์จะเป็นเบาะผ้านะคะ ที่ให้มาไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็คือสภาพดีเลยนะคะ ดูด้านหน้าแบบนี้แล้ว เดี๋ยวไอพาไปนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่านั่งได้สี่ที่นั่งแบบนี้คับแคบหรือว่าสบาย เดี๋ยวชมกันเลย อ๋อ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เราลองนั่งด้านหลังกันดู ถือว่าไม่แคบนะ โป่งเลยนะ ด้านข้างนะคะ หรือว่าด้านบนหัวไม่ชนแน่นอน แต่ว่าคนที่ตัวใหญ่กว่านี้ก็อาจจะนิดนึงนะคะ ในการนั่งไกลๆเนาะ แต่ว่าขาไม่ติดหัวไม่ชน สูงสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นั่งสบายแน่นอนอ่ะส่วนตรงนี้ก็จะมี power outlet มาให้ลูกค้าด้วยนะ ช่องใส่ของเล็กๆตรงนี้นะคะ ลำโพงนี่อยู่ทุกจุดอยู่แล้ว อ่ะดูรอบๆแบบนี้แล้วภายนอกภายในเดี๋ยวดูเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะปะ นี่เลยนะคะ เครื่องของเขา ที เอส ไอ นะ ตัวตรงรุ่นของเขาอยู่แล้วนะคะ ภายในเครื่องไม่ช้ำไม่โทรมไม่เยิ้ม อันนี้ถือว่าโอเคผ่านเลยนะคะ แผงกันความร้อนนี่ก็เดิมๆไม่มีชำรุดนะคะอ่ะลูกค้าลองดูนะ ในส่วนของสีหม้อนงหม้อน้ำนะคะ ทุกอย่างปกติหมด เครื่องไม่สั่น ถือว่าเสียงปกติด้วยนะคะอ่ะตัวรถนะคะ สีไม่เคยทำเดิมๆแบบนี้นะคะ หายากสุดๆนะคะ กับตัวปี สิบสาม ใครที่หาอยู่นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ rare item ของหายากแบบนี้นะคะ กับคันนี้เลย ไอ้ฝากไว้ด้วยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือโทรหาไอได้โดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ นะคะ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดค่ะนะไอฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย